อ่าวันนี้เรามี สาม เมนูแห่งภาคใต้นะครับมาให้คุณพ่อฝรั่งเศสชิมว่าชอบเมนูไหนมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย โอเค trois plats tu vas goûter. Alors numéro un ranking เบอร์หนึ่งนะครับ กุ้งผัดสตอนะครับผม ให้เขาชิมก่อนนะอ่าจะเผ็ดไม่มากเพราะพ่อผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะลดเผ็ดลงอ่ะอันนี้กุ้งให้เขากินสตอด้วยเซาชีให้เขากินชิมสตออ่าโอเค เมนูที่สอง
Ça, ça, hein.
<laughs> ช้าๆเมนูที่สองจะเป็นแกงเหลืองนะครับผมยอดมะพร้าวกับปลากระพง อันนี้จะเผ็ดแต่ลดลดเผ็ดแล้วเพราะว่าพ่อกินเผ็ดไม่ค่อยได้โอเค numéro deux voilà.
C'est quoi ça?
Ça c'est euh, du curry, une soupe de curry
Avec?
avec euh, coconut. อ่าอันนี้จะค่อนข้างเผ็ดนะครับอ่ะแล้วก็เมนูที่สามนะครับภาคใต้เช่นเดิมนะครับผมใบเหลียงผัดไข่อันนี้เมนูยอดฮิตเลยนะครับ
Ça c'est poulet?
นี่เนาะ c'est euh, des œufs พ่อนึกว่าเป็นเป็นไก่นะครับแต่ว่ามันเป็นมันคือไข่ใบเหลียงผัดไข่ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะมา ranking กันแล้วนะครับ Alors numéro un เบอร์หนึ่ง
Non.
กุ้งผัดสตออ่ะ numéro deux ใบเหลียงผัดไข่ et numéro trois อ่าแกงเหลืองนะครับ Pourquoi ทำไมทำไมอันนี้
Peu de goût.
อ๋อ
Plus de goût.
รสชาติมากเขาบอกว่ารสชาติมันค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็จัดจ้านดีพ่อชอบโอเคงั้นอันนี้ ชนะ
Ça c'est un peu piquant ça.
อันนี้เผ็ดเกินไปนี่ขนาดรสเผ็ดนะแกงเหลืองของภาคใต้จะเป็นอาหารที่เผ็ดอันนี้ number one นะครับกุ้งผัดสตอแต่ต้องระวังให้ดีนะกินเยอะกลิ่นก็เยอะตามด้วย <laughs> โอเคชนะเลิศ